สวัสดีครับวันนี้พบกับผมลาสนะครับวันนี้เราก็จะมาลง arena นะครับหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยผมได้ตัวไอเทมสวรรค์ชิ้นแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูว่าความสามารถของมันแล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะประมาณไหนเนาะ ก็ arena ของผมนะครับอยู่ที่ top สองร้อยนะแล้วก็ริปโป้ผมเนี่ยยังขัดไม่เต็มนะก็คือไอเทมสวรรค์ผมเนี่ยมันขาดอีกหนึ่งช่องมันก็จะเต็มแล้วนะครับคือหินผมหมดก่อนเนาะ ริปโป้ผมใส่เป็นสองเร็วนะครับสองเลือดแล้วก็แหวนเป็นแหวนตัวบล็อกเจ็ด turn แล้วก็เด้งเลือดกับเมื่อใช้ skill แล้วจะฟื้นฟูตัว เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนั่นเองนะครับก็ จะใส่ให้ประมาณนี้นะ ส่วนตัวต่อมานะครับก็คือตัวมิสนะครับมิสใส่เป็นตัวสองออนนะครับสองเลือดนะครับแหวนเป็นแหวนเด้งเลือดแล้วก็ไม่สนพลังป้องกันห้าร้อยกับบล็อกอีกเจ็ด turn นะครับก็จะทำให้ตัวมิสเนี่ยมันถึกมากขึ้นนั่นเองเนาะ ตัวต่อมานะครับก็คือตัวเซอร์เทอร์นะครับเซอร์เทอร์ผมใส่สองอ่อนสองเลือดนะครับแล้วก็แหวนเป็นแหวนเด้งเลือดกับเมื่อมีการลด turn เกิดขึ้นเนี่ยจะลดเพิ่มเติมอีกหนึ่ง turn นะครับก็เอาไว้เผื่อ skill เวของเซอร์เทอร์จะได้เปลี่ยนจากหนึ่ง turn เป็นสอง turn นะครับ ตัวต่อมาเลยก็คือตัวพาอินะครับพาอิผมใส่เป็นตัวสองอ่อนนะครับสองเลือดนะครับแล้วก็แหวนเป็นแหวนคุ้มคลั่งกับทางด้านของตัวโจมตีสมดุลแล้วก็ป้องกันแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับอำพรางอีกเจ็ด turn นั่นเองนะสำหรับตัวไผ่ก็ใส่ของเหมือนเดิมเลยนะก็เลเวลสี่สิบสี่ก็แรงขึ้นมากแล้วก็ได้ชุด costume ใหม่มาเนี่ยก็ทำให้ไผ่สวยขึ้นไปอีกนะครับดีมากๆเลย <laughs> ก็โอเคมาตัวต่อมานะครับก็คือตัวมีเรียนะครับมีเรียผมใส่เป็นตัวสองอ่อนนะครับสองเลือดนะครับแหวนเป็นแหวนคลุมคลั่งแล้วก็ตัวอำพรางเจ็ด turn กับกระจัด buff ทุกๆสาม turn นะครับก็เป็นของแบบตาม step ของผมทุกๆคลิปเนาะ ส่วนทางด้านของตัว skill ผู้เล่นนะครับก็จะปรับตามนี้เลยผมยังเป็นเล่นเป็นตัว damage เวทอยู่นะครับเพราะว่าอยากให้มีเรียของผมเนี่ยมันได้ chain attack นะครับเพราะก็ถึงจะทีมผมเนี่ยจะมีสามไฟก็ตามแต่แต่ผมก็อยากให้มีเรียผมได้เปิด chain attack เนาะ เพราะว่าการ chain attack ของมีเรียเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างพลิกเกมได้บ่อยแล้วก็สำคัญมากๆนะครับ มาดูกันที่เกมที่หนึ่งเลยนะครับเซอร์เทอร์เราเปิด buff ขึ้นมาก่อนนะหลังจากนั้นตัวเซอร์เทอร์อีกทีมเปิด buff ตามนะครับ ก็หลังจากนั้นมีเรียเราฉีดเลยนะโอ้ยถือว่า damage เบาแน่นอนนะครับเพราะว่าเจอเซอร์เทอร์อีกทีมเนี่ยเปิด buff มาก่อนนะครับ มีเรียอีกทีมฉีดตามมานะก็เบาเหมือนกันนะครับออกเหมือนกันสอง skill ติดเลยนะ มีเรียอีกทีมใส่แหวนเด้งเลือดมานะเนี่ย ลิปโป้ผมเปิด skill บนไปนะมาดู damage กันเลยก็ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าโอเคอยู่ damage ไม่ได้ แย่นะครับ ก็คือไอตัวอาวุธอันใหม่เนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะเลือกตัวไอเทม speed มาก่อน ก็จะเป็นพวกของเวทก็ได้หรือของกายภาพก็ได้นะครับ ไม่ควรเลือกจุดอ่อนกับคิหรือว่าเป็นเกาะพวกเกาะเลือดเกาะบล็อกอ่าเกาะบล็อกเกาะโต้เนี่ยไม่ควรเลือกนะ คือ สี่ ชิ้นแรกเนี่ย ควรจะเป็นไอเทม speed ของสายกายภาพและสายเวทนะครับ ไม่ควรไปเลือกชิ้นอื่นนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราได้เปิดก่อน เราจะได้เปิด skill ก่อนนะครับ ก็คือฝ่ายไหนโจมตีอ่าเดินเดินไปโจมตีก่อนเนี่ย skill มันก็จะได้เปิดก่อนตามไปด้วยดังนั้นคนที่มี speed เก้าสิบ อย่างผมเนี่ย เวลาคนที่มี speed แปดสิบเก้า มาตีเนี่ย ผมจะเป็นฝ่ายเปิดก่อนแล้วก็เปิด skill ก่อนดังนั้น ผมจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเวลาเขามาตีนะ แต่เวลาผมไปเจอเขาเนี่ยยังไงผมก็ได้เปิดก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเรา speed เท่ากันเนี่ยยังไง เอ ไอ มันก็ให้เราเปิดก่อนเนาะอันนี้ก็ ที่จริงเนี่ยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะสำคัญกับ guild war เพราะว่าถ้าเกิดกิลไหนมันไม่มีขึ้นมาเนี่ยกิลนั้นจะได้เป็นคนเปิดตามทุกๆรอบนะครับ ดังนั้นมันก็จะลำบากเนาะ ส่วนรอบนี้เนี่ย เกมเราค่อนข้างเสียเปรียบนะเนี่ยแต่พายเปิด skill awake มาอย่างนี้ ถือว่าทำได้ดีเพราะแต่ข้อเสียคือผมเห็นตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ คือพายเราเข้าหก turn เร็วกว่านะทำให้ มันมีโอกาสแพ้มากขึ้นนะครับ ถ้าพายไม่ skill บนเนี่ยแพ้โอเคแพ้นะครับ ก็ถ้าพาย skill บนแล้วก็ skill อ่าพาย turn ต่อไปมันจะตายนะ ก็คือเนี่ย turn นี้ turn มันจะหมดแล้วมันจะตาย ถ้าเกิดเมื่อกี้ พาย skill บนเราจะชนะนะครับ เพราะว่า turn ไอตัวพายมันจะหมดพอดี เนี่ย turn พายอีกทีมเหลือสามใช่ไหม เดี๋ยวมาลองไล่กันเลยนะครับ นี่สอนวิธีการดูเลย ก็เนี่ยถ้าเกิดพาย skill บนใช่ไหมมีเรียเนี่ยมันจะฉีดมาแล้วมันจะได้ chain chain หนึ่งครั้งเสร็จ มันจะยิงไปอีกหนึ่งรอบ แล้วมันจะติดเพลิงแห่งเอ็กเนียตาย ถ้าเกิดพาย skill บนเมื่อกี้นะครับ แต่เมื่อมันไม่ skill บนเนี่ยพายอีกทีมเหลือหนึ่ง turn แล้วมันก็จะสวนเรากลับมาแล้วเราก็จะตายแทนเนาะ ก็เป็นการดู turn แบบเบื้องต้นครับ มาดูกันที่เกมต่อมาเลยนะครับ เกมนี้ก็เจอลูกไฟ ขั้นนี้อีกแล้วนะ ก็ อ่าเออเออใช่ พอมาอย่างนี้ปุ๊บผม ได้อ่าการพูดต่อเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดกิลคุณ ไม่ได้ ของตัวสวรรค์มาในช่วงนี้ก็คือช่วงนี้เนี่ย มันมีประมาณ สี่สิบ กิลแล้วมั้ง สามสิบสี่สิบ กิลแล้วแหละที่ได้ของสวรรค์ตัว speed มาเนี่ย ดังนั้น speed เก้าสิบ เนี่ยเต็ม top ห้าร้อย เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดกิลคุณยังไม่ได้หรือว่าคุณเนี่ยเลือกของที่ไม่ใช่ของ speed หรือว่าอ่าเหตุผลอื่นๆใดๆก็ตามแต่ที่ทำให้อ่า speed คุณ สามสิบเก้า เนี่ยเอ้ยแปดสิบเก้า เนี่ย ก็ต้องทำเหมือนคนนี้คือไม่ใส่ speed มันเลย อ่าเปลี่ยนเป็นสองคิให้ลิโป้ใส่สองคิอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็จะทำให้ ยอมโดนเปิดก่อนทุกรอบแต่ เราก็จะได้ item คิหรือจุดอ่อนมาเพื่อ buff damage เรานั่นเองเนาะก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการแก้เคล็ดสำหรับคนที่ speed ตามเนาะก็ ยังไงก็โดนเปิดก่อนอยู่แล้วผมก็เลยแบบเออเลือกใส่สองคิไปเลยอารมณ์ประมาณนี้เนาะแบบมันจะได้ใส่สถานะได้ด้วยหรือว่าบางคนอาจจะเลือกอ่าเลือกใส่สองจุดอ่อนเพราะว่ามันจะได้แบบลด skill cooldown ต่างๆของทีมก็ ไปจับจองกันได้แต่ยังเหลือเวลาอีกประมาณสี่สัปดาห์นะครับสำหรับการเล่นตัว Dungeon Guild ดังนั้นก็พยายามผ่านเก้าหนึ่งให้ได้เพื่อรับของรางวัลที่เป็นทางด้านของตัวประดับสวรรค์หนึ่งชิ้นนะครับก็จะได้ซีอ่าตัวซีซั่นละหนึ่งชิ้นเท่านั้นเนาะก็พยายามกันนะครับทุกกิลเลยเนาะ ตัวพาอีกทีมเปิด skill Wake มานะครับ ก็คือประดับสวรรค์เนี่ยต้องบอกก่อนว่า damage ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะแต่ที่มันได้เปรียบสำหรับการเลือกเร็วมาก่อนก็จะทำให้เราเปิดก่อนนั่นเองนะ ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ก็มีมันจะดีกว่าก็พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็คือ damage เนี่ยเพิ่มมานิดเดียวผมลองเล่นละเพิ่มมาแบบจึงหนึ่ง ก็คือ damage เหมือนจากเพิ่มมาจากสองประมาณ สองพันสี่ร้อย มาแบบเพิ่มมาสามร้อยแค่นี้สี่ สามสี่ร้อยเหมือนใส่ gem เพิ่มไปอีกหนึ่งเม็ดอะ เหมือนแบบเพิ่ม gem สีแดงอีกเม็ดเดียวนะครับก็ damage ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะ ตัว เกมนี้น่าจะชนะนะครับเพราะว่าตัวมีเรียไอตัวพาอีกทีม turn หมดแล้วแล้วก็ตัวเซอร์เทอร์อีกทีมเหลือ turn ไม่มากแล้วก็เหลือ เลือดมีเรียเราเหลือขนาดนี้เนี่ยมันเก็บไม่ไหวแน่นอนนะ มีเรียผมใส่สองเลือดนะครับมีเรียสองเลือดจะเป็นอะไรที่แก้ทางตัวเซอร์เทอร์นะ มีเรียฉีดไปจังหวะนี้เซอร์เทอร์ turn หมดหรือเปล่า ยังเหลืออีกหนึ่ง turn นะครับน่าจะได้เปิด skill X ปิดเกมเนาะ โอเคปิดเกมไปได้นะครับสำหรับเกมที่สองของเรานะ เดี๋ยวมาดูที่เกมต่อมาเลยนะครับ เกมต่อไปจะเจอใคร เจอโอเคเจอ speed เก้าสิบเหมือนกันแล้วนะก็กิลนี้ก็ยังผ่านแล้วนะครับ ลิปโป้ผมเปิดก่อนเห็นไหมถ้าเกิด speed ก็อ่าชนกันเนี่ยยังไงฝั่งที่ฝั่งเราเล่นน่ะฝั่งที่เป็นฝั่งของเราอ่ะจะได้เปิดก่อนนะครับแต่ในกรณีผมก็อย่างที่บอกไปนะในกรณีที่แบบ เรา speed ตามแต่เราไปเจอ speed เก้าสิบเนี่ยฝั่งอีกฝั่งจะเปิดก่อนนะ ลิปโป้อีกทีมเปิด skill บนมาอย่างนี้ไม่สวยนะเพราะว่าเซอร์เทอร์เราลืม buff แล้วก็ buff ช้าไปหนึ่งจังหวะนะครับทำให้ damage ห้าเป้าของตัวเซอร์เทอร์เนี่ยมันแรงขึ้นมากๆเนาะ ตัวมีเรียอีกทีมเปิด skill มาอย่างนี้ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าเซอร์เทอร์ผมเปิด buff แล้วไม่เข้าแน่นอนครับโอ้โหขนาดไม่เข้าเข้า miss ไปแรงมากๆ miss ได้สลับเลือดแล้วนะ แล้วก็ลดเกรดตัวลิปโป้ผมด้วยลิปโป้ไม่ได้ใช้ลดอ่าตัว skill เวกนะเนี่ยมิสเปิด skill สองเป้าไปทำให้ มิสอีกทีมสลับเลือดแล้วนะครับ ลิปโป้เสียบเนี่ย ยังไม่โดนตัวธาตุสมดุลนะแต่ตอนนี้เนี่ยได้รับการแก้ bug แล้วนะครับก็คือลิปโป้ตอนนี้มันเสียบโดนสมดุลแล้วนะแต่แค่เมื่อกี้เนี่ยตัวมีเรียผมอำพรางอยู่เฉยๆมันก็เลยไม่ได้ไปเสียบนะครับเดี๋ยวรอดูเกมหน้าๆเลยเผื่อลิปโป้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันเสียบเดี๋ยวมันจะไปโดนตัวสมดุลแล้วนะมันแก้ bug แล้วผมลองเล่นมาละ ตัวพาอีกทีมเปิด skill wake มานะครับก็เบา แต่ติดเพลิงแห่งเอ็กเนียตายไปนะสำหรับทีมผมนะครับ ไพ่เราเพิ่งได้ขว้างหอกเพลิงแห่งเอ็กเนียเนี่ยขว้างช้าไปนิดหนึ่งนะ มีเรียกทีมฉีดอย่างนี้ไม่สวยนะครับเกมนี้แพ้หรือเปล่าเนี่ย โอเคสวยยังยังดียังดียังดีเพราะว่าถ้าเกิดมีเรียเราตายไม่ไปเมื่อกี้เนี่ยเกมนี้จะเปลี่ยนเป็นเสียเปรียบทันทีนะครับ ไพ่เราเปิด skill break ไปพัวเดียวหูยแสนแปดนะครับแรงเอาเรื่องอยู่ หลังจากนั้นตัวไพ่ทีมจิ้มกลับมาครับ ไพ่เล่นแหวนเด้งเลือดนะเนี่ยเล่นแหวนแบบเมื่อใช้ skill แล้วเพิ่มเลือดนะครับ ตัวเซอร์เทอร์เปิด skill ล่างกลับไปทีมน่าจะติดเพลิงเอ็กเนียอยู่นะก็โดนตอดนิดตอดหน่อยก็เลือดลดนะครับ ไพ่โยนหอกมาอย่างนี้ไพ่เราเสียบกับอีกทีมตายแน่นอนนะครับเพราะว่าเหลือแค่หนึ่ง turn นะแล้วก็จะเจอเร่ง turn ตายนะครับ เร่ง turn เสร็จเพลิงเอ็กเนียทำงานแล้วก็ตายนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือการเร่ง turn เนี่ยมันจะเร่งเสร็จก่อนแล้วพวกสถานะต่างๆเช่นฟิกห้าพันตัวไฟเผาหรือเพลิงเอ็กเนียเนี่ยมันค่อยทำงานตามนะครับดังนั้น มันจิ้มตอนหนึ่ง turn เนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนนะ อ้าวเจอคนในกิลนะครับ คนนี้เนี่ย พาอีห้าสิบด้วยโอ้ เวรกรรมละต้องมาลุ้นกันนะครับว่าฝั่งไหนจะชนะไปเนาะ ก็เซอร์เทอร์ผมเปิดพับก่อนนะครับทำได้ดีนะ ตัวเกลิรัสอีกทีมเปิด skill บนขึ้นมานะครับ ก็ยังทำเกลิรัสอีกทีมเนี่ยอ้าอีกทีมไม่ไม่ไม่ใส่เซอร์เทอร์นะ ก็ จะไม่มีพวกลดสี่ห้าเป้าแล้วก็ถ้าเกิดมิสแลกเลือดเนี่ยน่าจะโดนเกลไม่ก็ตัวมีเรียนะครับ แต่มีเรียเขาสี่สิบสี่นะ ก็ยัง น่าน่าจะไหวหรือเปล่าแต่พายอีกห้าสิบเนี่ยถ้าเกิดได้ออก skill ดีๆเนี่ยยังไงเราก็แพ้นะครับ ลิปโป้เปิด skill awake มาแล้วนะ ต้นเกมทำได้ดีนะครับ ลิปโป้อีกทีมตี speed กลับมาโอ้โหนี่ไงมาแล้วลิปโป้ของน้อยแต่ ใช้งานได้นะครับก็คือลิปโป้แหวนช็อต คือแหวนช็อตเนี่ยตีง่ายๆแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแหวนที่ผมแนะนำมือใหม่ทุกคนเลยว่าขนาด คนที่เล่นมานานๆอย่างผมแล้วเนี่ยใน arena top ระดับสูงๆเนี่ยยังเล่นกันนะครับก็สามารถเอาไป ใช้งานได้สำหรับมือใหม่แบบมันรุ่งแน่นอนนะครับก็ตีช็อตไปเลย ไพ่ผมเปิดตัว skill Wake ขึ้นมานะครับ เก็บอีกทีมได้ไหม ขอตุ้มเดียวแรงๆ บึ้มบึ้มบึ้มอุ้ยสามแสนดีมากนะครับ เพราะอีกทีมไม่มีเซอร์เทอร์เนาะ แต่ ไพ่ห้าสิบอีกทีมเปิดกลับมาเนี่ยหน้าหงายแน่นอนนะ ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหสามแสนเท่ากัน เลือดยังอ่าเลือดเรายังนำนะครับ แต่ต้องมาดู turn ก่อนนะ ตัวเซอร์เทอร์เหลือสามไผ่เหลือห้าแล้วก็มีเรียอีกทีมฉีดมาอย่างนี้เร่ง turn ไผ่เราด้วยนะ ไม่ดีละ โอ้ได้ chain อีก โอ้แพ้ละ แพ้
จบกันได้หรือยัง
เจอมีเรียอีกทีมพลิกเกมนะครับ จังหวะพลิกเกมจริงๆนะ มีเรียฉีดมาอย่างนี้ตัว ไผ่เราเนี่ย turn ตามหนักมากแล้วตอนนี้น่าจะพลิกเกมไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าไผ่เรา turn หมดแล้วแต่ ไพ่อีกทีมเนี่ยยังเหลือ turn อยู่ถึงสี่นะครับ เจอจิ้มมาอย่างนี้ตายแน่นอนนะไพ่ห้าสิบจิ้มทีไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ตุ้มแสนแปดจบ ไอ้แสนเจ็ดสิ จบตาย <laughs> ตายอย่างสงบแล้วเพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไปไพ่ห้าสิบเนี่ยถ้าได้ออก skill นี่แรงเอาเรื่องนะครับ รอบนี้มาเจอกับโอเคของเราน่าจะนำนะคนนี้ แต่อ๋อประดับเขาแน่นนะโอเค ก็คือสัตว์เลี้ยงเขาเนี่ยแค่เลเวลสี่แล้วก็ตัวลูกไฟยังน้อยแต่ สิ่งที่เขานำเขาขึ้นมาได้เนี่ยน่าจะเป็นพวกประดับบล็อกที่แน่นแล้วก็ ตัวมีเรียเลเวลห้าสิบนะครับไพ่เลเวลสี่สิบหกด้วย ก็เป็นสิ่งก็คืออย่างที่ผมบอกการขึ้น arena เนี่ยถ้าเกิดมันมีบางอย่างมาฉุดให้เราขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถขึ้นไประดับอ่าระดับที่สูงได้เนาะเนี่ยมาดูกันเลยเดี๋ยวมันจะจิ้มโดนตัวเกลเห็นไหมจิ้มโดนเกลเพราะว่า skill ล่างลิปโป้ตอนนี้แก้ bug แล้วนะครับก็บอกไว้ก่อนเลยก็คือผมเห็นประมาณ สามสี่ เกมแล้วมันจิ้มอ่ามันจะโจมตีโดนพวกสมดุลก่อนนะถ้าเกิดไม่ติดแหวนอำพรางนะครับแต่ถ้าเกิดยังมีอำพรางอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ตีสมดุลมันก็จะจิ้มมั่วเหมือนเดิมเนาะ
คราวนี้น่ะ
มีเรียอีกทีมยิงมาอย่างนี้ก็สบายครับติด buff เซอร์เทอร์ไม่เข้าแน่นอน พายผมจิ้มกลับไปนะ ยังเข้าเบาอยู่นะครับเข้าแสนหนึ่งนะ พายอีกทีมขว้างหอกกลับมาเนี่ยอยากให้พายอีกขว้างหอกก่อนเพราะว่ามันจะได้ใส่เพลิงแห่งอิกเนียไปก่อนเนาะ แต่ไม่เป็นไรเรามี skill Wake เราก็ใส่เพลิงแห่งอิกเนียได้เหมือนกันนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเพลิงแห่งอิกเนียจำเป็นมากแล้วก็ยิ่งเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อย่างเช่นไอตัวมิสเตอร์อาร์เมอร์เข้ามาเนี่ยใครไม่มีพายเนี่ยเสียเปรียบมากๆเพราะว่าพายเนี่ยไอตัวเพลิงแห่งอิกเนียมันเนี่ยมันเป็นการโจมตีไม่สนพลังป้องกันนะครับดังนั้นถึงไอตัวมิสเตอร์อาร์เมอร์เนี่ยจะ buff พลังป้องกันหนักขนาดไหนก็ตามจะลด damage หนักขนาดไหนก็ตาม ไพ่มันก็ไม่สนไงเพราะว่ามันไม่สนพลังป้องกันไงมันก็จะ damage ลดลงนิดเดียว คือมันลดไอ้ damage มันก็จะติดที่ไอ้ตรงลด damage กายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นิดเดียวก็คือจาก สองหมื่น อาจจะลดลงมาประมาณ หมื่นหกพัน แต่ก็ยังแรงอยู่ไงดังนั้น คนที่ไม่มีพาอีเนี่ยสู้กับมิสเตอร์อาร์เมอร์ยากมากๆนะครับก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนาะสำหรับทีมถึกนะครับแต่ผมที่เล่นทีม speed เป็น main หลักเนี่ยผมก็คงไม่เปิดหาเนาะ ก็คือตอนบันส์แอนด์บอลเนี่ยเห็นผมเปิดหนักๆเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับคือผมชอบทีม speed ก็เลย เลือกมันเป็นทีม main หลักนะ ก็คือน่าจะได้เห็นบ้านโล่หลายๆบ้านใส่ตัวมิสเตอร์อาร์เมอร์มานะ ก็ arena บนๆเนี่ยผมเห็นหลายคนแล้วผมก็ไปลองตีเล่นๆอ่าเล่นๆแล้วนะครับ ก็มีชนะบ้างแพ้บ้างก็ตามสไตล์ก็คือใครออก skill ดีกว่าก็ชนะใครออก skill แย่กว่าก็แพ้ไปเนาะก็ meta อย่างนี้ก็ได้วัดกันช่วง skill กลางเกมค่อนข้างบ่อยนะ มีเรียผมเปิด skill บนไปอย่างนี้เซอร์เทอร์อีกทีมเหลือเซอร์อ่า turn เดียวนะครับก็แล้วก็น่าจะปิดเกมไหวนะ ไม่น่าเจอพลิก เพราะว่ามีเรียผมยังมีชีวิตที่สองอยู่นะครับ ถึงเซอร์เทอร์จะลำไยเปิด skill บนก็เถอะ ถ้าเกิดเซอร์เทอร์เปิด skill บนตอน late late game อย่างเงี้ยแล้วอีกทีมเหลือมีเรือเนี่ยก็คือแบบเตรียมแพ้เลยนะครับ ก็ เซอร์เทอร์เนี่ยเหตุผลที่บางคนถอดออกเพราะว่ามันลำไยเปิด skill ไอ้ skill buff นี่แหละ คือช่วง late game เนี่ย skill buff มันจะ cooldown มาพอดีไง แล้วมันก็จะเปิด skill buff ดังนั้นก็จะมีการลำไยของเซอร์เทอร์นิดหนึ่ง พูดอย่างนี้ดีกว่า มาดูกันที่เกมนี้เลยนะครับ เกมนี้คิมอ่าโอเคมีเกลละ เรามาดูกันว่ามันจะจิ้มเกลไหมนะ ไม่จิ้มเกลก็จิ้มมีเรีย เพราะว่าอีกทีมเนี่ยไม่ไม่มีตัวแหวนอ่าตัวอำพรางนะครับ ถ้าเกิดลิปโป้ผมไม่ได้เปิด skill ล่างเนี่ยโดนสองตัวนี้แน่นอนนะ มีเรียทีมเปิด skill บนมานะครับ ก็เบาแน่นอนเพราะว่าเซอร์เทอร์เราเปิด buff ไปเหมือนทุกรอบแล้วนะ มีเรียใส่ fix ห้าพันเหรอเนี่ยอ้อหา หาได้ยากเนี่ย ยังมีคนใช้มีเรีย fix ห้าพันอยู่นะครับ เซอร์เทอร์ผมเปิด เอ้ยไม่ใช่ ตัวลิปโป้ผมเปิด skill บนไปนะครับ อ่าลิปโป้อีกทีมก็เปิด skill บนกลับมานะ แล้วก็ลิปโป้ผมมี skill เอ็กพร้อมใช้งานแล้วนะ skill บนลิปโป้ก็จะทำให้อีกทีมอ่อนลงนะครับ ก็จะทำ damage ได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิด fix damage อย่างนี้มันก็เข้าเท่าเดิมนะ สลับแผนไปเลย โอเคริปโป้สลับแผนสวยนะครับ เราเอาสมดุลมาอยู่หน้าอย่างนี้ก็คือ ถ้าเกิดริปโป้เปิด skill ล่างไงก็โดนแน่นอนนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย skill ล่างส่วนใหญ่ของริปโป้เนี่ยผมก็เห็นว่ามันจะไปโดนตัวหน้าซะส่วนใหญ่เนาะอ่าตัวไพเปิด skill ล่างนะครับ ถือว่าทำได้ดี เพราะว่ามันจะได้ย้ำตัวเพิงแห่งเอ็กเนียไปเนาะเกลิรัสอีกทีมทุบหัวกลับมานะครับ หลังจากนั้นไพเราก็ย้ำเพิงเอ็กเนียเนี่ยเป็น step ที่สวยนะครับ ก็คือเปิดอ่าเปิดเพลิงเอ็กเนียไปแล้วก็ย้ำเพลิงอีกรอบหนึ่งสำหรับบางคนที่ยังไม่ติดก็จะได้มันติดแบบครบถ้วนอารมณ์ประมาณนั้นนะลิปโป้อีกทีมเปิด skill ตัว awake มานะครับ แล้วก็เจอสะท้อนตายไปนะ หลังจากนั้นตัวเซอร์เทอร์ผมเปิด skill ล่างนะครับไพ่เหลือห้า turn ละ ก็น่าจะชนะใสๆนะครับเกมนี้ไพ่เปิด skill awake มาน่าจะกู้เกมไม่ไหวแหละเหลือตัวเดียวอย่างนี้ เพราะว่าไพ่เราก็เหลือห้า turn เหมือนกันนะ มีเรียยิงอย่างนี้ก็เป็นการการันตีความชนะนะครับ เกมนี้ชนะแน่นอน มี chain ด้วย ก็เกมนี้น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วเนาะเราก็ลงมาประมาณห้าเกมแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่หกนะครับ พายอีกทีมจิ้มกลับมานะ จิ้มมาไงก็รอรอเวลาอย่างเดียวตอนเนี้ยไพ่ผมจิ้มปิดเกมแน่นอนนะครับก็อีกทีมมันจะเหลือหนึ่ง turn หลังจากนั้นไพ่เราจิ้มปิดเกมเพราะว่าเพลิงแห่ง X เนี่ยจะทำงานหลังจากที่ turn มันหมดแล้วอ่าหลังจากที่การเร่ง turn ทำงานไปแล้วนั่นเองเนาะก็เหมือนที่ผมบอกไปในทุกๆคลิปนะครับ
ลำบากแย่เลยนะคะ
สำหรับสถิตินะครับก็คือรอบนี้ลงไปทั้งหมดหกเกมชนะมาสี่แพ้ไปสองนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องไอเทมสวรรค์กันนิดหน่อยเลยเนาะ ก็คือไอเทมสวรรค์เนี่ยมันเพิ่ม damage มาแค่นิดเดียวนะครับคือนิดเดียวจริงๆสมมุติมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือมันน้อยมากๆนะครับก็คือไอเทมที่ควรจะเลือกมาเป็นชุดแรกก็คือไอเทม speed นะครับเพราะว่าไอเทม speed เนี่ยมันจะทำให้เราเปิดก่อนแล้วเปิดก่อนดียังไงก็คือเราจะได้ใช้ skill ก่อนด้วยนะครับทำให้เมื่อเราออก skill ก่อนแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ใส่ damage อีกทีมก่อนนั่นเองก็จะเป็นการที่ทำให้ทีมเราได้เปรียบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ลงให้ถึงด่าน เก้าหนึ่ง เนาะสำหรับ dungeon guild เพื่อรับไอเทมสวรรค์ season ละหนึ่งชิ้นนะครับก็ หากิลด์ดีๆอยู่แล้วก็ช่วยกันทำคอนเทนต์กิลด์ต่างๆเพื่อได้รับของรางวัลที่ทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อไม่คลิปนี้มันยาวเกินไปผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณครับ